ครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง
พื้นที่ก่อนขัด
Chet Flooring Master นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มอบหมายให้มาขัดพื้นปาเก้เก่านะครับผม
เก้
อยู่ในช่วงเริ่มจะขัดนะครับ นี่ครับ
เครื่องขัด
เครื่องขัดน่าจะเกิน 50ปีแล้วครับ
รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ
ยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็พอขัดเสร็จผมก็ ลงรองพื้น1เที่ยวแล้วครับแล้วรอให้แห้งแล้วก็เก็บโป๊ ตามร่องตามรูนะครับผม ไม่ให้มีรูเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เที่ยวแรกนะครับก็จะขึ้น ลายไม้ก็จะโดดขึ้นมา ดูสวยสวยขึ้นนะครับดูใหม่ขึ้นนะฮะ นี่ครับ เก็บโป๊เรียบร้อยห้องเล็กๆแล้วก็มาห้องโถงใหญ่นะครับ
หลังจากขัดเสร็จเรียบร้อย
ก็เที่ยวที่ 2นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเที่ยวที่2ก็รอดูรอแห้ง
ลงรองพื้นไว้หนึ่งเที่ยวนะครับ
เพื่อความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาหาเก็บโป๊ ตามรูที่เรายังหาไม่หมดนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าสียูริเทนจะเต็มร่องนะครับผม
พื้นก็จะสดขึ้นมาเลยนะครับ
เที่ยว2เที่ยว3น่าจะโอเคละ คือปาเก้เนี่ยเราต้องแล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะให้ลงกี่เที่ยวมันจะมีกึ่งเงาเงา
จะออกดูเงาๆนิดนึง
แล้วก็ด้านนะครับผม
เที่ยวแรก
แล้วแต่ทางเจ้าของบ้านจะชอบแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้ก็เที่ยวที่3นะครับ ที่ผมลงเนี่ยฮะ ก็จะเป็นเงา โดดขึ้นมาเลยนะครับ จะใช้แปรง กว้างหน้ากว้างหน่อยนะครับเพราะจะได้ประหยัดเวลานะครับ จะได้ไม่เป็นรอยต่อเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แปรงเล็กเนี่ยมันจะช้าพอเราทาไปอีกที่หนึ่งที่หนึ่งก็จะแห้งเร็ว มันก็เวลาตัวจบมันจบกันมันก็จะเห็นรอยต่อนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องใช้แปรงหน้าใหญ่ เพื่อประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ ลงสีได้ทั่วถึงดีมากเลย นะฮะ อยู่ในช่วงลงสีนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามยังไงก็โทรมาได้นะครับ 0630174689 นะครับช่างเชษฐ์นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและ ลงมือทำได้เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ปริมณฑลในกรุงเทพนะครับ อันนี้เที่ยวที่4นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เที่ยวสุดท้ายนี่ก็ จะลงให้ เต็มๆเลยนะครับ แปรงคือ จะต้องลงแบบไม่ต้องกดมากนะครับ กดเบาๆนะครับ พอเที่ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่ให้เห็นรอยแปรงเลย ปิดหน้าต่างให้หมดเลยนะครับผมกลัว ไม่แน่บ้านเรามันมีฝุ่นเยอะ ถ้าเราไม่ปิดหน้าต่าง มันก็จะมีฝุ่นละอองหรือ ดอกอะไรต่อมีอะไรที่มันปลิวมาตามลมนะครับมันจะมาโดนพื้นเรานะครับ มันจะเป็นเม็ดๆอีกอย่างโดน ความชื้นไม่ได้เลยนะครับเวลาเราทาสียูรีเทนเนี่ย หรือฝนตกเนี้ยยากหน่อยเพราะว่าถ้าเราทาเสร็จไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นมาก็อาจจะมีเม็ดบ้างนะครับ เพราะว่าอากาศไม่สัมผัสนะครับ ต้องอากาศแห้งๆครับเหมือนช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถือว่าทาสีได้
หลังจากขัดเสร็จ
ยอดเยี่ยมเลย
เรียบร้อยมีความ
นะครับ
เงา
คือตรวจความเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เพื่อที่จะส่งงานนะครับ
ลงกระจก
จะไม่ให้มีร่องเลยนะครับถ้าเรามองไปเนี่ยถ้าเห็นร่องเนี่ยก็ จะไม่โอเคละ เราต้องเก็บโป๊ให้หมดเลยนะครับผม สียูรีเทนก็จะออกมาแบบเต็มๆเลย หนาๆหน่อย
นี่ขั้นตอนลงเคลือบเงานะครับผม เที่ยวที่สอง
สีไม้ก็จะสดขึ้นมาเลยนะครับ
ลงด้วย4เที่ยวนะครับ
บางท่านก็ เห็นว่ามันเก่าแล้วไม่อยากขัดก็รื้อทิ้ง
ขัดเสร็จ ลงพื้นเสร็จเรียบร้อย
ไอ้ ตัวช่างนี่ก็เสียดายนะครับผม ก็แนะนำให้ลูกค้าก็ขัดดีกว่า
ไล่แปรง ได้ลงเที่ยว2เที่ยว 3เที่ยว 4นะครับ
จะได้ไม่เปลือง อาจจะมีฝุ่นบ้างที่ยังย้ายไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่นะครับ
ลายไม้ก็จะโดดขึ้นมาเลยนะครับ จะสดขึ้นมา
นะครับไม้ก็จะสดขึ้นมา
ต่างจากตอนที่ยังไม่ได้ขัด
สวยงามครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้เต็งนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับทางผมด้วยนะครับผม ผมจะได้หาข้อแนะนำดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับมีอะไรปรึกษาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ